ตอนนี้นะครับ EA ติดออเดอร์แล้วนะครับ เขาหาจุด TP ให้เราเองเห็นไหมฮะ เมื่อคืนนี้ก็จุด TP ผมให้ TP แค่100เขาล่อไปเกือบ1,000จุดนะครับ EA เนี่ยคำนวณเองได้นะครับ เขาไม่เชื่อเรานะครับสำหรับจุด TP เราก็ได้ไปเกือบ1,000จุดนะครับ เมื่อคืนสำหรับไม้เดียวนะครับ ไม้นี้นะครับ เขาก็หาจุด TP ให้เราอีกเช่นกันนะครับ กำลังจะ TP นะครับ นี่คือการหาจุด TP ให้อัตโนมัตินะครับ หลังจากที่เปิดออเดอร์ให้ครับ EA เหาฉลามนะครับ เขาสามารถเถียงเราได้นะครับ ว่าจุด TP ที่เหมาะสมที่สุดไม่ใช่จุดที่เรากำหนดนะครับ และจุดที่เราต้องการให้เปิดนะครับ เขาก็สามารถพิจารณาได้ครับว่าจุดนั้นสำคัญหรือไม่นะครับ กำลังจะ TP ครับ เรียบร้อยครับทุกคน สุดยอดนะครับ โคตรอัจฉริยะนะครับ